สวัสดีค่ะนักเรียน เราพบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้เปิดแล้วดีใจไหมคะ จะได้เห็นหน้ากันสักทีเนาะปิดเทอมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็ มาเข้าในชั่วโมงสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในหัวข้อเศรษฐศาสตร์นะคะ ยังไม่จบเนาะแต่ใกล้ละในหัวข้อเรื่องธนาคารนะคะ ในหัวข้อเรื่องธนาคาร EP ที่ 7 นะคะ EP ที่ 7 นะคะ ทีนี้ธนาคารนักเรียนรู้จักไหมคะ นะทุกคนธนาคาร มีไว้ทำอะไร นักเรียนมีไว้ทำอะไรคะธนาคาร นะคะถ้าเปิดเทอมจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะมีการทำอะไรคะเก็บเงินออมเงินใช่ไหมคะ ธนาคารก็จะมีหน้าที่เก็บรักษาเงินของเราเอาไว้นะคะ ธนาคารก็ทำหน้าที่ เก็บเงินที่พวกเราเนี่ยเอาไปฝากไว้นะคะ นี่มาดูถึงความหมายของธนาคารกันนะธนาคารนี้หมายถึงอะไร ธนาคารก็คือเป็นสถาบันการเงินนะคะที่มีความสำคัญและมีบทบาทที่สุดในระบบของเศรษฐกิจไทย โดยเป็นตัวกลางที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายสินทรัพย์ทางการเงิน ทำให้การดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่น นะคะ ก็คือการเงินที่เรียกว่าเศรษฐกิจเนาะการเก็บสะสมเงินเนี่ยการแลกเปลี่ยนเงินเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับธนาคารนะคะ นี่มาดูถึงธนาคารเนี่ยมีหลายประเภทนะคะธนาคารเนี่ยมีหลายประเภท นะคะแล้วก็ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ นี้ก่อนอื่นเลยมาดูหน้าที่ของธนาคาร นะคะอันแรกธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยนี้ มีหน้าที่นะคะ เป็นธนาคารของประเทศไทยมีหน้าที่หลักในการควบคุมปริมาณเงิน และสินเชื่อของประเทศ ดูแลทุนสำรองระหว่างประเทศควบคุมธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินอื่นๆและจัดพิมพ์ธนบัตรขึ้นใช้ในประเทศนะคะนี่คือธนาคารแห่งประเทศไทย นะคะควบคุมปริมาณเงินในประเทศให้มีความเหมาะสมซึ่งไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปถ้ามากเกินไปก็เฟ้อใช่ไหมคะแล้วก็ ควบคุมธนาคารพาณิชย์ นะคะควบคุมธนาคารพาณิชย์ แล้วก็รักษาอัตราเงินสำรองในระหว่างประเทศด้วยนะคะนี่คือหน้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ทีนี้ นี่คือที่ตั้งของธนาคารนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ นี่มาดูอีกธนาคารหนึ่งนะคะ นะอีกธนาคารหนึ่งเขาเรียกว่าธนาคารพาณิชย์ ธนาคารพาณิชย์นี้ก็จะทำหน้าที่ ให้บริการเรื่องการเงินนะคะทำหน้าที่บริการเรื่องของการเงิน นะก็มีหลายหลายประเภทนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ นอกเหนือจากทำหน้าที่ เกี่ยวกับบริหารการเงินแล้วเนี่ยทำอะไรได้อีกนะคะ ธนาคารพาณิชย์ก็จะเป็นธนาคารที่ได้รับอนุญาต ให้ประกอบธุรกิจด้านการเงิน เกี่ยวกับการรับฝากการถอนเงินการให้กู้ยืมเงิน กับบุคคลหรือหน่วยธุรกิจ นอกจากนั้นก็ยังให้บริการอื่นๆเช่นโอนเงินภายในประเทศระหว่างประเทศหรือบริการรับชำระสาธารณูปโภคสาธารณูปโภคก็เช่นอะไรคะนักเรียน เช่นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะนี่คือเขาเรียกว่าสาธารณูปโภคนะคะเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปที่ไหนบางทีนี้มีอยู่ในโทรศัพท์นะแอปมีแอปในโทรศัพท์เนี่ยเราก็สามารถโอนกันได้ ธนาคารโอนจากธนาคารนี้ไปธนาคารอีกธนาคารหนึ่งก็โอนได้ นะคะนี่คือหน้าที่ของธนาคารพาณิชย์ซึ่งไม่เหมือนกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการยืมกู้ยืมเงิน นะคะ ฉะนั้นธนาคารพาณิชย์เท่านั้นที่จะมีการให้บริการทางการเงินมีทั้งการให้กู้ให้ฝากให้ถอนให้โอนนะหรือจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าประปาได้นะคะนี่คือธนาคารพาณิชย์ นะคะ ทีนี้ธนาคารประเภทหนึ่งธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ เป็นธนาคารที่จัดขึ้นโดยมีวัตถุเฉพาะบางอย่างนะคะเช่นธนาคารออมสิน รู้จักไหมคะธนาคารออมสินก็จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ส่งเสริมการออมเงินให้ประชาชน มีการรับฝากเงินจากประชาชนทั่วๆไป ให้ประชาชนเนี่ยไปกู้ยืมเงิน หรือให้รัฐบาลกู้ยืมเงินให้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศ นะคะธนาคารสงเคราะห์ธนาคารสงเคราะห์นี้ก็จะเป็นมีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีที่อยู่อาศัยของตนเอง นะธนาคารสงเคราะห์นี้เช่นเราจะซื้อบ้าน เราก็ไปที่ธนาคารสงเคราะห์โดยให้ประชาชนเนี่ยกู้ยืมเงินที่ธนาคารสงเคราะห์เพื่อเอาไปจัดหาซื้อที่ดิน นะเพื่อที่ได้มีที่อยู่อาศัย นะคะส่วนอีกธนาคารหนึ่งก็คือธนาคารการเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารการเกษตรและสหกรณ์ก็เกี่ยวกับเรื่องของ การเกษตรนะประชาชนที่มีอาชีพปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็จะไปที่ธนาคารการเกษตรเพื่อที่จะไปขอยืมเงินนะมาลงทุนส่งเสริมการเกษตรนะคะ ฉะนั้นธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยก็จะมีหน้าที่เหมือนกันนะคะ ทีนี้การที่ธนาคาร มีเครือข่ายสาขาครอบคลุมไปทุกอำเภอทุกจังหวัด นะในประเทศนี้จึงจะช่วยให้การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการหรือการทำธุรกิจอุตสาหกรรม มีการขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว นะธนาคารจึงเป็นแหล่งของที่ให้ประชาชนและ ทำธุรกิจในท้องถิ่นส่วนใหญ่ ก็จะนำเงินมาฝากนะรวมทั้งเป็นแหล่งให้กู้ยืมเงินด้วยนะคะฉะนั้นธนาคารนี้มีที่ตั้งหลายที่และโดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะคะถ้าในวันเวลาทำการก็จะไปทำกันที่ธนาคาร ถ้าหากว่า วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตั้งอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะคะก็เพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจอีกนะคะ ที่ว่าเสาร์อาทิตย์ธนาคารไม่เปิดเราก็ไปได้ที่ห้างศูนย์การค้าเขาก็จะมีที่ตั้งของธนาคารให้ ทำหน้าที่เหมือนกันนะคะทำหน้าที่เหมือนกันกับที่ทำหน้าที่ในเวลาราชการนะคะ ต่อไปถึงเรื่องของการฝากถอนเงิน การฝากถอนเงินถอนยังไง การฝากเงินก็คือการนำเงินที่เราสะสมเอาไว้เนี่ยไปเก็บไว้ที่ธนาคารนะเพื่อกันไม่ให้สูญหายถ้าเราใส่กระปุกเอาไว้เผลอๆใครยกกระปุกไปเรารู้ไหมคะก็ไม่รู้ใครแงะเอาไปเราก็ไม่รู้ฉะนั้นเก็บไว้มากๆแล้วเราก็เอาไปฝากที่ธนาคารรับรองไม่สูญหายนะคะธนาคารก็จะให้ดอกเบี้ยเงินฝากให้เราเป็นการตอบแทนนะคะการที่ให้ดอกเบี้ยเราตอบแทนก็เพราะอะไรเพราะว่าเขาเอาเงินเราเนี่ยเอาไปบริหาร นะไปบริหารให้ออกกู้ยืมเงินนะออกกู้ไปให้เป็น ให้คนอื่นเขามากู้ไป แต่เราก็สามารถไปเบิกได้นะเบิกได้เราก็มีเงินให้เรานะคะฉะนั้นธนาคารเนี่ยเขาจะมีเงินหมุนเวียนเยอะแยะมากมายนะคะเราไม่ต้องกลัวว่าเงินเนี่ยจะหายไปจากธนาคาร ถ้าหายเขาก็รับผิดชอบให้นะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เงินในธนาคารเนี่ยบางทีก็หายโดยไม่รู้ตัวนะคะก็ไปจัดการแจ้งกับธนาคารธนาคารก็จะสืบ หาสาเหตุแล้วก็ทำการชดใช้ให้เราแทนนะคะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเงินเราไปไว้ธนาคารแล้วเงินจะหายนะคะ ฉะนั้นการฝากเงินก็ดีการถอนเงินก็ดีและจำนวนเงินคงเหลือ ก็ให้ผู้ฝากเราก็จะมีสมุดให้เรานะคะเวลาที่เราไปฝากเงินเนี่ยเราต้องไปทำประวัติมีสมุดฝาก นะคะ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็นี่คือสมุดนะสมุดบันทึก เราสามารถที่จะไปเข้าเครื่องแต้มได้เลยนะว่าวันนี้มีเงินเข้าเท่าไหร่มีเงินถอนออกมาเหลือเท่าไหร่เราจะดูจากรายการในสมุดนี้ได้เลยนะคะ นี่คือธนาคารออมสินนะคะธนาคารอื่นก็มีสมุดฝากเหมือนกันนะคะ เราเรียกว่าสมุดคู่ฝากนะเราต้องไปทำประวัตินะต้องไปทำประวัติที่ธนาคารแล้วก็จะออกสมุดคู่ฝากมาให้ แล้วก็ออกหมายเลขประจำของเรามาให้ว่าเราเนี่ยหมายเลขบัญชีเราเท่าไหร่เลขอะไรเราต้องจำให้ได้นะคะและเดี๋ยวนี้จะมีอีกแบบหนึ่งฝากโดยไม่มีสมุดธนาคารนะฝากโดยไม่มีสมุดธนาคารแต่เราสามารถ รู้ข้อมูลได้เหมือนกันโดยไปที่ธนาคารเขาก็จะเปิดให้ดูนะคะมันมี2แบบนะคะแล้วแต่จะสะดวกนะคะ นี่มาดูการฝากเงินอีกประเภทหนึ่งนะการถอนเงินเมื่อกี้นี้การฝากใช่ไหมคะนี่เรามาดูถึงการถอนเงิน การถอนเงินคืออะไร ก็คือการเบิกเงินที่เราฝากไว้กับธนาคารเอามาใช้จ่าย นะการถอนเงินเราต้องผ่านธนาคารมีขั้นตอนดังนี้ใครเคยไปฝากบ้างใครเคยไปถอนบ้าง ถ้าเราจะเป็นเด็กเนี่ยเราต้องมีผู้ปกครองไปใช่ไหมคะแต่ถ้าเรา โตขึ้นแล้วเราสามารถเบิกถอนเองได้เลยไม่ต้องมีผู้ปกครองไปนะคะ งั้นเรามาดูขั้นตอนกัน หนึ่งเราต้องเตรียมอะไรคะเตรียมสมุดคู่ฝากไปด้วย นะเตรียมสมุดคู่ฝากเมื่อกี้เนี้ยไปด้วยพร้อมกับบัตรประชาชน นะเราพร้อมบัตรประชาชนไปปุ๊บเราก็ไปที่ธนาคารเลย นะไปสาขาใดก็ได้ นะออมสินเนี่ยจะไปสาขาใดก็ได้ที่ตั้งอยู่ใกล้บ้านเรานะคะ หรือสมมติเราไปต่างจังหวัด เราต้องการธนาคารเราก็ไปธนาคารที่ตั้งอยู่สาขาที่ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ สาขาใดก็ได้เพื่อเข้าไปแล้วเราก็ไปรับบัตรคิว นะรับบัตรคิวเสร็จแล้วเขาก็จะรอเรียกนะคะ เสร็จแล้วขั้นที่3แจ้งจำนวนเงินแจ้งจำนวนเงินที่เราต้องการถอนพร้อมกับสมุดคู่ฝาก แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนให้กับเจ้าหน้าที่ นะแล้วเขาก็จะให้มีใบเขียนถอนฝากด้วยนะถอนเขียนใบฝากใบถอนด้วยก็จะส่งให้เราเขียนนะคะ หลังจากที่เราแจ้งจำนวนเงินแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเขียนให้แล้วก็ส่งมานะตรวจสอบลายมือชื่อเจ้าของบัญชีตรงไหมเขาจะมีคู่ มีเครื่องมือในการตรวจสมุดคู่ฝากของเราเนี่ยจะมีลายมือลายแต้มหัวแม่มือของเราเนี่ยอยู่ที่สมุดเราดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องเข้าเครื่องส่องดูว่าใช่ไหมนะคะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็จะพิมพ์รายการยืนยันสมุดคู่ฝากนะคะพร้อมกับเงินสดตามจำนวนที่จะถอน นะคะหลังจากนั้นก็ส่งมาตรวจดูจำนวนเงินพร้อมที่จะ พร้อมทั้งที่จะตรวจยอดเงินที่บุคคลคู่ฝากเนี่ยเราจะถอนเท่าไหร่ แล้วเขาก็ให้เราเซ็นชื่อ นะเซ็นชื่อเอ่ยเซ็นหมายเลขโทรศัพท์เอ่ยหลังจากนั้นเขาก็จะทำหน้าที่ถอนให้เรา จำได้ไหมคะขั้นที่1เตรียมสมุดกับประชาชนนะสมุดฝากกับประชาชน2ไปที่ธนาคารสาขาใดก็ได้ 3. แจ้งจำนวนเงินที่เราจะถอนนะพร้อมกับยื่นสมุดคู่ฝากกับบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ 4. เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบลายมือชื่อเจ้าของบัญชีเปรียบเทียบลายมือด้านหลังคู่ฝากนะ 5. เจ้าหน้าที่ก็จะพิมพ์รายการยืนยันสมุดคู่ฝากพร้อมกับสมุดคู่ฝากเงินสดตามจำนวนที่เราถอนนะคะเสร็จแล้ว เราก็มาตรวจนับจำนวนเงินพร้อมกับการตรวจสอบยอดเงินในสมุดบัญชีนะคะ ทีนี้ในเมื่อเราถอนกันไปเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูเรื่องของดอกเบี้ย เราไปฝากแล้ว นะฝากแล้วถอนก็แล้วเราก็มาดูดอกเบี้ยที่เราทำการกู้ยืมเงิน ดอกเบี้ยเงินฝากก่อนเริ่มแรกดูดอกเบี้ยเงินฝากนะคะ ดอกเบี้ยเงินฝากก็คือเป็นเงินผลตอบแทนที่เราได้จากการนำเงินไปฝากให้กับธนาคารนะคะ ว่าธนาคารเนี่ยจะนำเงินฝากให้เรานั้นไปลงทุนหาผลประโยชน์เนี่ยให้บุคคลหน่วยงานต่างๆให้มากู้ยืมใช้ ดอกเบี้ยนั้น ก็ต้องดูจำนวนเงิน นะการฝากดอกเบี้ยธนาคารเนี่ยเขาจะมีการฝากแบบไหน ดอกเบี้ยนี้จะมีฝากเผื่อเรียก เผื่อเรียกก็คือเรา เบิกได้ตลอดนะว่าวันนี้เราจะเบิกได้เท่าไหร่แต่ดอกเบี้ยจะถูกนะคะและประเภทหนึ่งฝากประเภทประจำนะฝากแบบประจำนะประจำ6เดือนหรือประจำ1ปีถ้าฝากประจำนี้เราไม่สามารถเบิกถอนได้บ่อยๆนะคะคือ6เดือนแล้วก็จะไปคิดดอกเบี้ยทีหนึ่งหรือปีหนึ่งเราก็ไปคิดดอกเบี้ยไปตรวจสอบดอกเบี้ยอีกทีหนึ่งนะคะ ฉะนั้นดอกเบี้ยเนี่ยเราจะรู้เลยว่าปีเนี้ย6เดือนเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เราก็ไปเช็คได้1ปีเราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ นะคะนี่ที่ฝากประจำนะคะแต่ถ้าเผื่อเรียกเนี่ยดอกเบี้ยจะไม่ค่อยมีเป็นส่วนน้อยนะจะได้น้อยมากนะคะเพราะว่ามันเงินมันไม่อยู่นิ่งใช่ไหมคะเราเบิกถอนอยู่เรื่อยๆเงินจำนวนที่เราฝากอยู่ก็จะน้อยลงเขาก็จะคิดดอกเบี้ยให้เราตามจำนวนที่มีอยู่ในบัญชีนะคะ นี่ดอกเบี้ยกู้ยืมดอกเบี้ยกู้ยืมเกิดขึ้นจากการที่ธนาคารนำเงินเนี่ยไปแล้วที่เรารับฝากเนี่ยไปให้บุคคลอื่นหรือหน่วยงานอื่นๆไปกู้ยืม โดยผู้กู้ยืมนั้นต้องจ่ายดอกเบี้ย มาให้กับธนาคารนะคะสมมติว่าคุณไปกู้ธนาคารกู้เงินที่ธนาคารธนาคารก็เอาเงินมาให้เรากู้ครูก็เอาดอกเบี้ยเนี่ยไปส่งกับธนาคารพร้อมกับเงินต้น นะคะฉะนั้นดอกเบี้ยนี้เขาก็เก็บเอาไว้นะคะนี่คือดอกเบี้ยเงินกู้ยืมนะกู้มาลงทุน แล้วแต่นะคะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยกู้เงินกู้เนี่ยสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก นะคะดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย ดอกเบี้ยถูกแต่ถ้าเงินกู้เนี่ยจะดอกเบี้ยแพงนะคะฉะนั้นรายได้ของธนาคารส่วนใหญ่จึงมาจากผลต่างระหว่างดอกเบี้ยที่ได้จากผู้กู้ยืม และดอกเบี้ยที่จ่ายให้กับผู้ฝากเงินนะคะ ฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยไม่เหมือนกันนะคะ ที่คุณครูพูดมาทั้งหมดนะคะนักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารนะคะว่าธนาคารเนี่ยมันมีธนาคารอะไรบ้าง นะนอกเหนือจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะแห่งประเทศไทยนี้ก็ ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณการเงินของในประเทศนะก็ควบคุมธนาคารพาณิชย์นะคะแล้วก็รักษาอัตราเงินสำรองระหว่างประเทศนะคะ ส่วนธนาคารพาณิชย์ก็จะเป็นธนาคารที่มีบริการกู้ยืมแล้วก็เงินฝากนะคะธนาคารพาณิชย์นี่มีหลายธนาคารนะคะนอกเหนือจากที่ครูยกตัวอย่างออมสินแล้วเนี่ยก็จะมีธนาคารอื่นอีกนักเรียนพอจะนึกออกไหมกรุงเทพ กสิกรไทย ธนาคารอะไรอีกล่ะคะ กรุงศรีอยุธยาพวกนี้เป็นถือว่าเป็นธนาคารพาณิชย์นะคะออมสินกรุงไทยกสิกร กรุงศรีอยุธยานะคะแต่ก่อนนี่มีเยอะมากมายเดี๋ยวนี้ก็ลดลงไปเยอะ ลงไปมากเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นหน้าที่ของธนาคารพาณิชย์กับธนาคารแห่งประเทศไทยนักเรียนก็รู้แล้วนะคะว่ามันต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกเงินฝาก การเงินเงินออมเงินฝากเงินกู้อะไรต่างๆนักเรียนก็พอจะเข้าใจนะคะก็ย้อนไปดูใหม่ได้นะคะฉะนั้นวันนี้คุณครูฝากการบ้านนิดนึงนักเรียนเปิดหนังสือขึ้นเลยค่ะ เปิดไปหน้า180นะคะหน้า180นะคะกิจกรรมที่1นักเรียนดูนะคะ ดูตามภาพเลยว่านี้คือธนาคารอะไรตอบตามภาพเลยนะคะต่อมาหน้า181ข้อ2ข้อ2นี้ก็ให้โยงนะโยงความสัมพันธ์ระหว่าง ธนาคารแต่ละธนาคารว่าทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะและข้อ3อันนี้ ให้หาข้อเปรียบเทียบระหว่างเงินฝากฝากออมทรัพย์กับฝากประจำนะคะ คุณครูก็บอกแล้วนะคะว่าฝากออมทรัพย์เป็นอย่างไรฝากประจำเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรนะสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยการที่เราเงินไปฝากธนาคารเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยทางนั้นนะคะได้ดอกเบี้ยทางนั้นเลยไม่ว่าจะไปฝากนะคะ ฉะนั้นเราก็ดูที่เงินออมเงินออมนี่ก็สามารถถอนได้ทุกอะไรคะทุกวันตามเวลาที่เราต้องการแต่เขาก็มียอดนะว่าวันนี้เราเบิกได้เท่าไหร่ ดูตามกำลังเงินนะคะว่าวันนี้เบิกได้กี่หมื่น ก็เบิกได้เท่านั้นถ้าจะเบิกมากกว่านั้นเราก็ต้องไปปรับจำนวนเงินที่ ตั้งยอดเอาไว้ว่าวันนี้จะเบิกได้เท่าไหร่นะคะส่วนฝากประจำก็ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะถอนได้มากนะจนกว่าจะครบเวลาเช่นฝาก6เดือน6เดือนถึงจะไปถอนได้ฝาก1ปีแล้วก็ถึงจะไปถอนได้นะนี่คือมีข้อความแตกต่างกันนะคะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็ขอฝากการบ้านไว้เท่านี้นะคะคุณครูก็ขอจบแค่นี้นะคะแล้ว ค่อยพบกันในวันเปิดเรียนนะคะสวัสดีค่ะ